สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะเล่นเกม Friday Night ที่จริงมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ เป็นเวอร์ชันปกติเนี่ย เวอร์ชันเนี้ยที่ผมถืออยู่เนี่ย อ่ะเวอร์ชันปกติ แต่อันนี้เวอร์ชันมันง่ายกว่าปกตินะ นี่ มันก็อย่างนี้เลย มันต้อง ร้องเพลงแล้วก็ได้เงินแล้วก็ปลดล็อกเพลงต่างๆนะ อันนี้ ปกติมันมีแค่ Girl friend นะ เออ นี่ผมปลดล็อกมาหมดมา สองอันนะ ล่างที่สามยังไม่ปลดล็อก เขาเรียกตัวDaddy Dearest นะ ก็เล่นร่างหนึ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเล่น Girl friend โชว์ด้วย แล้วก็เล่นร่างสอง แล้วก็จบนะ เออ มา ร่างหนึ่ง ปรับปรู มา โจ อาเอโต เจเจเจ เจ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  มา ตาตา ตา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 มา เอ ตาตาตา ตา ตาตีตา ตีนาเอ เอตาเอ อาติสารี อาสิตารี เอ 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 มา เอเอตัดตัดตัดอุ้ยไม่ทัน ตาติโต ตาดี ตาสีตาดี ตานี ตาสีตาตานี ตาดี มา อุ้ยได้เงินเยอะมาก โอเค กดข้ามมา เอ้ย มาแล้วนะ ก็เมื่อกี้ร้องเพลงเสร็จได้เงินไง ก็เล่น Girl friend ให้ดูเลยนะ เล่นให้น้องๆหนูๆดู มา มาเลย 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 yes R R E R E R โอ้ยบักบักบัก เออ เอ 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 จ้า แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มา แจ๋ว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 นี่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  มาก็ basic basic นะเพลง basic แค่นั้นเองนะท่านผู้ชม เพลงง่ายๆ basic basic สำหรับให้คนที่มือใหม่เล่นน่ะดิมือใหม่ เฮ้ย ก็มา ก็นะเราเล่น ร่างสองให้ดูนะเมื่อกี้ Daddy Dearest ร่างหนึ่งร่างสองเนี่ย มา ปั๊บปุ๊บปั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 ๊บปุ๊บปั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 ๊บ ตาตา จ้า ตู ตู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 เพลงนี้ยากพอสมควร อุ้ย ไม่ทันไม่ทัน อุ้ย เดี๋ยวนะ มองไม่ทันอ่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มา ตา ตา โอ้โหรอเลือด หุยหุยอุ้ย ไม่ทัน อุ้ยไม่ทัน มามามา มามามา ตาตาตา
เล่นเกมนี้หรือ
เร็วอ่ะ
เล่นนะ
โอ้ย 3, 2, 1 จ้า มาเลยดูปุ๊บปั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 ๊บ ตาตาตาอ่ะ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  อ่ะ อ่ะ นะง่ายๆ step ง่ายๆ อุ้ยไม่ทัน อุ้ย มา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 ง่ายๆแต่ยากนะ อุ้ยอุ้ยไม่ทันเหรอ โอ้แต่ก็ไม่ยากมากไม่ง่ายมาก อุ้ย มา เต็ปนี้มันต้อง มา กดได้กดได้ music อะไรขึ้นมาบัง โหแย่งนิ้วกันกด เวียนเวียนเวียน เฮ้ยชนะเฮ้ยไม่มีครั้งไหนที่ผมเคยชนะ นะกดเลย เฮ้ย ว้ายมา ชนะแล้วเว้ย แล้วปลดล็อกอันไหนอุ้ยอันนี้10,000เลย โอ้ยไม่ใช่พันแล้วท่านผู้ชมไม่ใช่หนักๆ ผมอยากปลดล็อกสเก็ตกับปั๊มเอ้ยอันนี้ ทาโก้นะ อันนี้น่าจะเป็น เหมือน Girl friend ร่างที่สองหรือไม่ก็แม่ของ Girl friend ไม่รู้อ่ะสองอย่างเนี้ยเอาอันไหน มีหัวมะนาว แล้วก็ ร่างหนึ่งร่างสองร่างสามเอ้ยร่างสามเป็นผีนี่ใช่ไหมผีเพลงที่ยากที่สุดอะแต่มียากกว่านี้อีกก็ไอตัวเนี้ย ก็ไม่รู้คือ Girl friend หรือไม่ก็แม่ของ Girl friend มั้ง เนี่ย Daddy Dearest อะเล่นเอาให้ผ่านก่อน เอาร่างหนึ่งก่อนแล้วกันนะร่างสองยังไม่เอา จือหวาน เดี๋ยวสองรอบปิดคลิปเลยนะ ปลาปรุง มา มา ไม่ทัน เอ้ยชนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กด เอ้ย โอ้ย เฮ้ย ภาคสอง มา อีกรอบหนึ่งพอแล้ว ปิดคลิปแล้ว อ่ะ ตึงตะตุดตะ มา ตัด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 นี่มา ตา ติตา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 อุ้ย มาง่ายง่ายง่าย อุ้ยยากยากอันนี้ยากแล้ว อุ้ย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 นี่ มาได้อยู่ได้อยู่มาดิมาดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวเลยเดี๋ยว ตา เอเอตาตาตาเอเอตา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  ตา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  เฮ้ยเฮ้ยยากยากยาก skill ยากแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแอบยากแอบว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยชนะแล้ว ตุ้งตุ้งตุ้ง มา มา อีกแล้วเหรอ ว้าย มา <laughs> โฆษณาขึ้นเยอะนะ โอ้เกือบแล้ว อ่ะงั้นก็นะก็ เดี๋ยวฟาร์มใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอ้ยเดี๋ยวไปปิดคลิปกันนะ ไม่ปิดคลิปที่นี่ดีกว่า ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ <laughs> Daddy Dearest นะ บ๊ายบาย